ค่ะมาที่ช่วงนี้ค่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะคะสำหรับขอเชิญชวนผู้ใจบุญค่ะร่วมการบริจาคเงินสมทบทุนค่ะในการก่อสร้างบ้านผู้สูงอายุราชสีมาค่ะบนพื้นที่ 18 ไร่ใจกลางเมืองโคราชบริเวณชุมชนหนองแก้ช้างตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาติดกับด้านหลังวิทยาลัยเทคโนโลยีมารีบริหารธุรกิจเพื่อใช้เป็นสถานที่ดูแลและช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งนะคะและที่ต้องการความช่วยเหลือรองรับกับจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะโดยขณะนี้นะคะทางมูลนิธินักบุญคามิลโลแห่งประเทศไทยได้มอบทุนสนับสนุนการก่อสร้างในช่วงแรกนะคะ 40 ล้านบาทซึ่งก็ยังขาดงบประมาณอีกจำนวน 70 ล้านบาทค่ะจึงจำเป็นนะคะต้องเปิดรับบริจาคเพิ่มเติมจนกว่าจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จค่ะ สำหรับผู้ใจบุญนะคะที่ประสงค์จะร่วมบริจาคนะคะสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์มิสซังนะคะนครราชสีมาถนนสุรนารีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือสอบถามรายละเอียดนะคะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 044-253-316 ย้ำอีกครั้งนะคะ 044-253-316 หรือสามารถบริจาคนะคะโดยโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์นะคะชื่อบัญชีนะคะมูลนิธิคณะนักบุญคามิโลแห่งประเทศไทยนะคะธนาคารทหารไทยสาขาถนนพิบูลละเอียดนครราชสีมาเลขที่บัญชี 480-233-9129 หรือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสาขาถนนมุขมนตรีนะคะนครราชสีมาเลขที่บัญชี 580-532-8653 ค่ะ
ค่ะท่านก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการร่วมกันก่อสร้างบ้านผู้สูงอายุราชสีมากันได้ค่ะ